สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by เจ เอส เอช Management ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเนยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมที่นี่เลย Happy condo รัชดา สิบแปด ค่ะ ย่านห้วยขวางสามเสนนอกนะคะ ซึ่งสำหรับย่านนี้เนี่ยทุกท่านน่าจะทราบเนาะว่าเป็นย่านที่อาหารการกินค่ะหาง่ายมากๆ เดินทางก็สะดวกค่ะ อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ทั้งสองสถานีเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมายค่ะ อาทิเช่น เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามเก้า ฟอร์จูนทาวน์ค่ะ เอสพลานาดรัชดา แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลใกล้ๆนะคะ อย่างเช่น โรงพยาบาลพระรามเก้า โรงพยาบาลปิยเวช และสำหรับท่านใดค่ะ ที่มีบุตรหลานนะคะ ยังมีสถานศึกษาอย่างโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาอีกด้วยค่ะ ด้านในโครงการนะคะ ก็ยังมีทั้งระบบรปภ.ค่ะ แล้วก็กล้องวงจรปิดนะคะ ที่จะคอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีห้องอบซาวน่าค่ะ มีฟิตเนส แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำอีกด้วย ส่วนสำหรับด้านบนห้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงบนห้องแล้วค่ะ คุณผู้ชม ห้องนี้นะคะจะอยู่บริเวณชั้น สาม อาคารดีค่ะ หมายเลขห้อง แปดเจ็ดศูนย์ทับสามสิบเอ็ด นะคะ พื้นที่ขนาดประมาณ ยี่สิบแปดจุดศูนย์เก้า ตารางเมตรค่ะ ด้านในนะคะก็เราไม่ได้มีการตกแต่งไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็อาจจะทำโซนนี้เนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ วางโซฟาได้เป็นขนาดใหญ่เลยแล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ อาจจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็ทางด้านของที่นอนนะคะ หรือว่าเตียงนอนค่ะ ก็วางได้เลยนะ ตั้งแต่ขนาด สามจุดห้า ถึงขนาด หก ฟุตค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เรามีการแบ่งโซนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้เป็นกระจกบานกั้นค่ะ ก็จะแบ่งเป็นโซนห้องครัว แล้วก็โซนห้องน้ำไว้ให้ค่ะ มาถึงโซนของห้องครัวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มีการ built-in เอาไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะคะ คุณผู้ชม และทางด้านนี้ค่ะ ก็ยังสามารถวางเป็นเครื่องซักผ้าได้อีกด้วยนะคะ สำหรับห้องน้ำค่ะ เราก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ค่ะ และยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีการกั้นโซนค่ะ ทั้งโซนแห้งและโซนเปียกค่ะ ด้วยกระจกบานสไลด์อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง Happy condo รัชดา สิบแปด เริ่มต้นที่แยกสุทธิสาร ขับตรงไปทางถนนสุทธิสารวินิจฉัยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอย ยี่สิบ มิถุนา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หกร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอย ยี่สิบ มิถุนาแยก สิบสาม ขับตามทางต่อไปอีก สามร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ Happy condo รัชดา สิบแปด ที่เนยพามาชมในวันนี้ ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะสำหรับท่านใดเนี่ยอยากมาชมห้องจริงนะคะ สามารถติดต่อเราได้นะที่ช่องทางของ Facebook Fanpage เจ Asset Management ค่ะ หรือว่าจะติดตามเราก็ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด อาคารพาณิชย์ต่างๆ และเราค่ะยังมีบริการให้คำปรึกษา พร้อมยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ เนยจะพาทุกท่านไปที่ไหน รอติดตามกันได้เลย วันนี้ค่ะเนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ